สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 6 นะคะพฤษภาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันค่ะแต่ว่าเมื่อวานหยุด1วันเนื่องจากว่าออกต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ไม่สะดวกนะคะในการทำคลิปนะคะถือโอกาสหยุด1วันนะคะในรอบหลายปี <laughs> น้องขานะนำแนวทางดีๆนะคะไปปรับใช้นะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะเพื่อไม่เสียเวลานะเรามาดูพี่น้องในแต่ละวันเกิดนะคะจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะนะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะเพื่อเป็นแรงนะคะเสริมแรงนั่นเองค่ะให้กับป้าหมอนะคะแล้วก็ใครต้องการเลขนำโชคนะคะรายวันนะในส่วนของคุณป้าแดงก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์นะคะเบอร์ส่วนตัวของคุณป้าแดงนะคะทักไปได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงเป็นราชินีอยู่นะคะและก็มีความรู้สึกว่าการเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นดีขึ้นนะคะมีทั้ง8เหรียญและก็3เหรียญเนาะถ้าเป็นแบบนี้นี่การเงินลื่นไหลคล่องตัวแน่นอนสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าชัดเจนเรื่องของการเงินนะคะติดต่อเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะและก็ลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีค่ะแต่ในส่วนของบริวารพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าจะเซ็งหน่อยนะคะเซ็งหน่อยแล้วก็เบื่อเบื่อเนาะอยากจะเดินทางบ้างอยากจะไปท่องเที่ยวบ้างนะอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองค่ะนะอย่าเบื่ออย่าเซ็งนะคะทำอะไรเดิมๆประมาณนั้นฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ขาให้ได้เงินมาความมั่นคงของเราก็จะตามมานะที่เหลือเราต้องทำใจเองนะคะพี่น้องนะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมี4นะคะแล้วก็8 3 4 4 8 3 4ค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกัน Way of Fortune นะคะสำหรับชีวิตของพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยต่อไปนี้นะคะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดมีโชคมีลาภเข้ามาเต็มไม้เต็มมือนะคะว่าอย่างนั้นนะคะ นะคะถึงเวลาดวงจะเคลื่อนดีนะคะส่วนการงานก็ดีมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะที่จะต้องทำที่ทำอยู่แล้วก็พยายามขยับขับเคลื่อนเข้านะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะดูว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะในส่วนของบริวารก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะให้อดทนนะคะทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วก็มีการเดินทางนะคะเดินทางแล้วก็โชคดีนะคะ ทุกการเดินทางของพี่น้องวันจันทร์นะคะก็จะโชคดีนะคะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข10นะคะและก็24 1024ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะรีบร้อนจะไปไหนรีบร้อนจะไปไหนนะคะถ้าสมมติว่าใช้รถใช้ถนนพี่น้องค่ะระมัดระวังนะคะอย่าขับรถเร็วนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะและก็ในส่วนของการเงินนะยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่พี่น้องวันอังคารนะคะมีความรู้สึกว่าช่วยเหลือใครนะบริวารหรืออย่างไรนะในส่วนของการเงินนั้นให้ระมัดระวังเนาะนะคะรู้สึกว่าจะตึงเครียดนะช่วยไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เอาคืนได้ง่ายว่าอย่างนั้นนะสำหรับ6เหรียญกับนะคะแฮงแมนนี่ในลักษณะติดกันแบบนี้ก็คือเรื่องการเงินนะคะพี่น้องค่ะนะแต่ในส่วนของพี่น้องวันอังคารเองก็ยังคงมีเครดิตอยู่ในเรื่องของการเงินนะคะยังคงมีเครดิตอยู่อันนี้โอเคค่ะคิดว่าน่าจะปรับนะคะอย่างนี้ปรับนะคะในลักษณะของอารมณ์ด้วยนะพี่น้องวันอังคารมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข76นะคะและก็12 76 12ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนนี่เด็กถือไม้เท้านะคะมีพลังมีไฟปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะดวงเปิดนะคะเนื่องจากว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันก็ถือว่าดีส่วนในเรื่องของ พี่น้องท่านไหนที่เข้าไปทำงานในที่ใหม่ก็ให้ศึกษาระบบงานนะคะให้ดีนะดูว่ามันยังไม่เป็นระบบหรือเรายังรับไม่ได้ในส่วนของระบบงานของเขานะคะและรับไม่ได้ในส่วนของบริวารและก็หัวหน้างานเอาว่าอย่างนั้นฉะนั้นแล้วพี่น้องค่ะตรงนี้เราก็ต้องปรับที่ตัวเองค่ะเราจะไปปรับที่คนอื่นไม่โอเคโอเคนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมาดูเลขนำโชคมี14นะคะและก็20 1420ค่ะพี่น้องค่ะมาพี่น้องวันพุธกลางคืนมั้งค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะก่อนหน้านี้น่าจะออกเดินทางนะคะออกเดินทางนะคะและจากที่จากบ้านจากช่องจากคนรักนะแต่ว่าจากไปด้วยความที่มีอะไรที่แบบว่าค้างคาใจอยู่นะคะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในส่วนของคนรักบริวารคนรักนะคะแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ปิดบังซ่อนเร้นหรือมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกระหว่างกลางเนี่ยไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ เกิดปัญหาขึ้นมาและเราจะแก้ไขไม่ทันนะใครที่มีสามีมีภรรยาอยู่แล้วและเขามีคนรักอยู่แล้วถ้าเกิดมีคนบุคคลที่3เข้ามานั้นเนี่ยป้าหมอว่าจะไม่โอเคนะคะเว้นระยะห่างเนาะเป็นแบบนี้ส่วนถ้าเกิดทำนายไปในลักษณะของในวันพรุ่งนี้มีการลงทุนลงหุ้นนะคะหรือร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครพี่น้องก็ต้องระมัดระวังดูว่าจะไม่โอเคกับเรานะคะ ต้องศึกษาให้ค่ะเดอะเดทความหมายพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเรื่องทั้งหมดนี้ถ้าเราไม่ ประสานงานหรือถ้าเราไม่รู้ทันหรือถ้าเราประมาทเราจะจบนะจบในเรื่องคนรักจบในเรื่องของ ในลักษณะของการเสียเงินเสียทองหรือโดนหักหลังของบริวารนะคะถ้าสมมติณขณะนี้มีเป็นแบบนี้อยู่พี่น้องก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลหรือจะต้องไม่ปิดบังนะคะหรือจะต้องถอนตัวอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะดูว่ามีเกณฑ์ไปโรงพยาบาลนะดูว่ามีในลักษณะของบาดเจ็บผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะไม่โอเคพี่น้องต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทุกเรื่องด้วยค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ8 5แล้วก็3 1 8 5 3 1ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดาบสวมมงกุฎนะคะดาบสวมมงกุฎแล้วก็8 8ไม้เท้านะและก็ ราชาไม้เท้าพี่น้องวันพฤหัสบดีดีในเรื่องการงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบติดเลื่อนตำแหน่งผ่านนะคะนี่อย่างนี้เลยและก็มีใครที่เปิดกิจการก็มีโครงการที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการได้เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีดีเด่นในเรื่องของการงานดีเด่นในเรื่องของครอบครัวบริวารนะคะให้การสนับสนุนพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะโอเคดีมากค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี18นะคะแล้วก็50 1850ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ดูว่ามีพลังเหมือนกับเด็กๆนะคะอารมณ์ร้อนไปนิดหนึ่งระมัดระวังนะเดอสั้นพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์คิดการอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้สำเร็จละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะและก็มีในลักษณะของการประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสีกองได้แล้วนะคะ และก็ค่อนข้างจะขี้เหนียวขึ้นนะคะเพราะว่ากลัวว่ามีเงินมาแล้วก็จะฝืดเหมือนขอทานอีกว่าอย่างนั้น <laughs> สำหรับพี่น้องวัน <laughs> ศุกร์นะคะ นะนี่อย่างนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวซันขึ้นนะพี่น้องค่ะนะยังไงก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องอยู่แล้วล่ะค่ะนะแต่เราก็อย่าประมาทนะย้ำเน้นว่าอย่าประมาทนะคะมาดูเลขนำโชคมี19นะคะแล้วก็45 19 45ค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้น มีพลังมีไฟเดินทางคิดการวางแผนสมองลื่นไหลนะคะคิดอย่างเป็นระบบระเบียบโดยเฉพาะเรื่องการเงินคิดเงินได้เงินในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือนะรัวๆค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะในวันพรุ่งนี้รวยอะว่าอย่างนั้นไม่พูดมากเจ็บคอบริวารคนรักก็ดีเจอคนที่ถูกใจอย่างกระทันหันว่าอย่างนั้นนะคะนี่ก็คือ The Lover นะคะ สบายๆค่ะในวันพรุ่งนี้ ทำนายแค่นี้ค่ะนะมาดูเลขนำโชคมี51แล้วก็96 5196ค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็รวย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  โอเคสวัสดีค่ะ